จากหน้าไพ่นะก็จะมีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็เป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิก เอ่อไม่มีธาตุลมนะ แล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะ เด่นๆจะมีเป็นเอ่อวัน อาทิตย์นะ อาทิตย์อย่างเดียวเลยนะ วันอาทิตย์ The Sun นะ Judgment นะ เป็น ลักษณะของเรียกว่ามีคำตัดสินหรือว่าจบกันไปแล้วนะ จบไปแล้วแต่อยากจะมาเริ่มใหม่นะ Judgment คือพวกกรรมวิบากกรรมคำตัดสินอะไรที่จบไปแล้วนะ สิ้นสุดก็ได้นะ หรือไปใช้เวรกรรมนะ ก็มีวิบากกรรมร่วมกันนะคะนี้ก็ Judgment นะเสร็จแล้วนะตอนนี้นะสิ่งที่เราคิดนะก็คือเหมือนปลดปล่อยเป็นอิสระนะไม่ได้คิดจะผูกมัดนะคะ The Fool คือเป็นคนที่ไปเรื่อยๆนะโสด ไม่สนิทนะชอบเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะไม่ชอบการผูกมัดนะครับ แสวงหาไปเรื่อยๆค่ะ ก็อยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะหนึ่งเหรียญเริ่มต้นนะก็ไม่รู้ว่าเริ่มหน้าที่การงานชีวิตหรือเริ่ม กับคุณนะ ทีนี้มี King of Cup นะ King of Cup เป็นพวกเอ่อ เจ้าชู้คนคลั่งรักได้นะ แต่ณตอนนี้นะก็เหมือนกับอยากจะมามอบถ้วยให้นะ ก็เบื่อเซ็งอยู่นะไอตัว สี่ถ้วยนี่ก็คือเรียกว่าเอ่อมีคนอื่นมาเสนอให้นะ ไม่เอานะ แต่ว่ารอคุณอย่างเดียวนะ ห้าเหรียญนะมีความเหงาเศร้าหรือขาดเงินอยู่ก็ได้นะคะ ขาดเงินตกงานหรือว่าเอ่อ มีความเหงาเศร้าอยู่อะค่ะนะคะ ก็หิมะหนาวเลยนะ คนอื่นให้ก็ไม่เหมือนคุณนะ คือ ไอ้ที่เหงาเนี่ยเหงาเพราะคุณก็เลยเป็น King of Cup แต่สี่ถ้วยเนี่ยคือคนอื่นยื่นถ้วยให้ไม่เอานะก็คือจะรอ ให้เองกับมือโดยการที่ตัวเองจะให้ คุณนะเจ็ดถ้วยนะเรียกว่ามีหลาย เรื่องหลายสิ่งต้องทำนะเป็นคนคิดมากฝันกลางวันฟุ้งเยอะก็ได้นะหรือมีตัวเลือกเยอะก็ได้นะหรือ คิดแผนที่จะมาเซอร์ไพรส์หรือทำอะไรสำหรับคุณก็ได้นะมี The Sun อยู่ด้วยนะก็ จะสำเร็จสมหวังนะหรือคุณยังเป็นแสงสว่างสำหรับเขานะเป็น inspiration ได้ครับ เอ่อเป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ The Sun นะก็ยังเป็น Queen of Pentacles นะดูแบบ ดูหรูดูแพงนะก็คือดูมั่นคงนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะในเจ็ดอย่างนี้นะคงไม่ได้หมายถึงตัวเลือกเยอะนะ หรืออันนี้ถ้าอ่านเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะก็คือเขาอาจจะคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะที่โดดเด่นสุดเป็น The Sun ครับเป็นตัวเลือกที่ ที่ชนะเลิศก็ได้นะไม่รู้ว่าจะดีใจไหมนะหรือนี่ก็คือเขามีแผนที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างและคิด โปรเจกต์เยอะนะเพื่อที่จะมาทำให้ คุณดีใจหรือสมหวังก็ได้นะ The Sun นะ ส่วนนี้เป็นคนรักเก่ามีการวนเวียนนะหรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อนนะในหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของคนเก่าอีกแล้วนะจะมีการลมพัดหวนก็ได้นะ เพราะว่าหกถ้วยคือเอ่อคนรักเก่าเพื่อนเก่าหรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อนนะ ก็จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะหนึ่งไม้อาจจะมีข่าวดีอย่างรวดเร็วหรือว่าเป็นการ เริ่มต้นงานใหม่ด้วยก็ได้นะหนึ่งไม้คือ passion นะคะมาอย่างรวดเร็วนะจรวดเลยนะ เพราะว่าเป็นธาตุไฟนะ Knight of Wands เหมือนกันค่ะ ก็เดินทางมาหาลุยเลยนะ ก็อันนี้ไม่ใช่คนไกลนะ เป็นคนเก่านะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นว่าต่างชาติหรืออะไรนะคะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ